ครับก็ต้องกราบสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ วันนี้น้องมิ้งปฐมเพชร จะมาร้องแหล่ให้แม่ๆฟังใครอยากฟังขอเสียงปรบมือหน่อยครับ จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตริย์ตรา ออกจากคา ลา เขาเดิน ตรง พระสามีเดินจรลิง มาใน ภัย ที่พาก่อน อ่อนอับ ว่าเย็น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  ระยะ รุ่มลายไร ฉันนี้น้อยน้อยน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพี่ไร อยู่บนยอดยา บังหวนผ้าไทยเอาให้ระฆังพี่จึงสุรางที่เคยเลี้ยงคอนให้แก้วแก้ว แววเสียงสนอง สำเนียง ชนีวอนเรียกหัวโวยวายสำอ้อยอ่อน เจ้าเร่ร่อนอาวรังพิไร ชนีน้อยน้อยน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพิไร อยู่บนยอดยา บางหวนผ้าไทยเอาให้ ระฆังพี่จึงสุรางที่เคยเลี้ยงคอนไอ้แก้วแก้ว แววเสียงสนอง สำเนียง ชนีวอนเรียกหัวโวยวอ
เดี๋ยวเอาไปแจกนะครับเดี๋ยวเอาไปแจกนะฮะ
ย ว่าผัวโวย
ท่านไม่ต้องเดินมานะฮะ
ไป ไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเล่าลิ้นทางเดิงเดิง เดิง เอาบ้างริมรมมาบ้างก็นอนพิงลมตามรมพระพายมาจับตะกอง แดง แดง วางเอยสิ่งกษัตริย์ตรัง ก็ข้า เข้าสู่ ใจ พนัง ดอน
ตบมือให้กับน้องมิ้นปฐมเพชรนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับศิลปินวัย11 ขวบครับอีกไม่ปีข้างหน้าเราคงจะได้ยิน เสียงของตัวนี้แน่นอนครับ
ผมเองมีชื่อว่าอนุชาติ อนุชาตินั้น ได้ซ้อมฝีมือเพลงดาบภายในสำนักนี้ ข้าอนุชาติได้แอบรักกับชนทิชาไม่มีใครได้ร่วงรู้ วันนี้ผมอนุชาติจะไปหาชนทิชาดีกว่า แล้วจัดแจงแต่งกายไม่มัวรำไร ไม่ได้ ชักช้า
ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับน้องมิ้นประถมเพชรครับสายเลือดแห่งชาวสระบุรีครับ
จะ ไปหา แม่คนดี เสน่ห์เขามี ที่ดวงตา
และเทปตอนนี้เหลือประมาณสัก10 กว่าแผ่นนะครับ หากว่า ท่าน อยากจะได้นะครับก็มาด้านหลังครับ ด้านหลังได้เลยแล้วแจกฟรีครับเมื่อกี้มี20 แผ่นตอนนี้เมื่อกี้เอาไปตั้ง10 กว่าแผ่นแล้ว นะครับท่านอยากได้ เสียงของน้องมิ้นประถมเพชรกับนางเอกชุติมานะครับ ก็ เอาไปฟังกันได้เราแจกให้ฟรีครับแจกให้ฟรีเลยวันนี้ครับ ศิลปินก็จะมีศิลปะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงศิลปินตัวเล็กแต่ว่า มีเวลาว่างก็ไปฝึกหัดการร้องการรำกับปรมาครูอาจารย์นะครับ ตอนนี้ท่านจะพบกับพระเอกปฐมเพชรนะครับ ได้รำเชิดนะครับเชิด